มาดูลิซ่าทัวร์เป็นเด็กสยามนะคะ ทัวร์ชลบุรีลั้นลาเฉลยแอบย่องดูคอนเสิร์ต Beyonce สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากน้องลิซ่าได้บินกลับมายังประเทศไทยค่ะ แฟนๆนี่คือต่างก็ลุกฮือหนักมาก เพราะน้องลิซ่าเดินทางมายังประเทศไทยนะคะ กลับบ้านเกิด คือมาพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ สามสี่ ใบจุกๆค่ะ ซึ่งมากับหนุ่มเมนีวอนแจนะคะ แฟนๆแต่ก็คาดว่าน้องอาจจะมาทำงานกับ วาย จี หรืออาจจะมาพักผ่อนนะคะ เพราะมีกระเป๋าที่ใบใหญ่มาก แล้วก็มีทีมงานของ วาย จี Entertainment มาด้วยค่ะ ในส่วนของหนุ่มเมนีวอนแจนี้ก็ยังเงียบอยู่นะคะ ยังไม่ทราบว่าจะไปกินเมนูไปท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เพราะวันแรกที่วอนแจได้มีการลงสตอรี่คือมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนั่นเองล่ะค่ะ ก็มาต่อกันที่น้องลิซ่านะคะ แฟนๆก็ได้มีการเจอตัวน้องลิซ่าค่ะ ว่าน้องไปเที่ยวที่ไหนบ้าง กับควันหลงนะคะ ก็เดินช็อปที่ สยามพารากอนนะคะ ก็ได้กลายเป็นเด็กสยาม เดินชิลๆนะคะ เลือกซื้อของยิ้มแย้มแจ่มใส น้องน่าจะอยู่ช็อปในเครื่องสำอางอะไรสักอย่างหนึ่งละค่ะ ก็มีการ enjoy นะคะ แล้วก็มีแฟนๆได้ถ่ายคลิปดูภาพนี้มาได้ ซึ่งก็ได้มีการถ่ายระยะห่างนะคะ ก็ให้ความเป็นส่วนตัวกับน้องค่ะ ก็ไม่ได้มีใครเข้าไปลุกล้ำความเป็นส่วนตัวใดๆ ก็อาหารไทยนี่คือเริ่มเลยนะคะ ว่าน้องลิซ่าจะไปร้านอาหารลองกินลองชิมร้านไหนบ้าง แฟนๆนี้ก็คือต่างชี้แล้วค่ะว่ามาไทยครั้งนี้วาสนาอาหารร้านไหนนะคะ จะเป็นคิวต่อไป ซึ่งแฟนๆก็ได้เจอตัวน้องลิซ่าตามร้านอาหารนะคะ ทั้งน้องได้ไปกินชาบูนะคะ ไปกับแก๊งเพื่อนๆ รวมถึงไปคาเฟ่ชลบุรีอีกด้วยละค่ะ แล้วก็ไปซื้อของกับคุณแม่ที่เมกะบางนา แฟนๆได้เจอกัน ก็ได้มีการถ่ายรูปและวิดีโอมาได้ค่ะ น้องก็ชิลๆนะคะ เหมือนแบบน้องมากลับบ้านนะคะ ไม่ได้มีการคีบลุกใดๆ ซึ่งกับความเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกกับความเป็นวัยรุ่นวัย ยี่สิบหก ปีนะคะ อารมณ์เหมือนไปเรียนต่างประเทศ แล้วก็กลับมาบ้านเกิดนะคะ ได้มีการท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับแก๊งเพื่อนๆ น่ารักมากๆค่ะ ก็เป็นการเติมพลังบวกไปในตัว พร้อมที่จะลุยงานต่อไปในอนาคต น้องได้มาไทยค่ะ น้องก็ได้มีการมาลงคลิปวิดีโอสตอรี่นะคะ กับควันหลงค่ะ น้องก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินดังระดับโลก Beyonce นะคะ น้องก็ได้มีการลงสตอรี่ สื่อต่างประเทศต่างก็ลงข่าวนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ ในคลิปนะคะ น้องลิซ่าก็คือวีดหนักมากค่ะ ซึ่งเจนนี่ก็ไปดูด้วยเช่นกัน เจนนี่ก็ได้มีการมาลงสตอรี่นะคะ คาดว่าน่าจะไปดูด้วยกัน ตัวมัมไปดูตัวมัมนะคะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับตารางงานที่ประเทศไทยก็ยังไม่ทราบ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถอัปเดตกันได้ ว่าด้วยกระเป๋าใบใหญ่ สามสี่ ใบกลับบ้านเกิดนะคะ คาดว่าน่าจะมานานค่ะ แต่ช่วงนี้น้องลิซ่าก็คือพักผ่อนท่องเที่ยวกับครอบครัวและแก๊งเพื่อนๆอย่างเต็มที่เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ